ตอนนี้กำลังขึ้นไปเช็คบนหลังคาว่าระยะจันทันระยะต่างๆ ความยาวต่างๆนะครับ มันได้ตามแบบหรือเปล่า เพราะว่าเบื้องต้นที่เราทำตามแบบไว้เนี่ยครับความยาวของจันทันชุดเนี่ยมันจะต้องยาว 3 เมตรนะครับ1เส้นน่ะจะตัดแบ่งครึ่งได้พอดี แต่ตอนนี้ช่างเขาทำไว้3เมตร4เซนเพราะฉะนั้นเหล็ก1เส้นมันจะไม่พอนะครับความยาวที่เกินมา4เซนเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ได้มันต้องตัดทิ้งนะครับทำให้เปลืองเหล็กนะครับโดยใช่เหตุ เพราะว่าเราได้ทำการหารระยะแปไว้ลงตัวแล้วนะครับแปคู่บนที่ชนปลายจั่วมันจะต้องลงกันพอดีเพื่อรับกระเบื้องแผ่นด้านบนนะครับ
อันนี้คือสินค้าที่มาจากโรงงานนะครับ ลองสังเกตดูว่าสีเขาจะเรียบเนียนไม่มีรอยถลอกนะครับ เนี่ยนี่ของจากโรงงานเนี่ย มาแบบเนียบมากเลย คือสีไม่มีถลอกอะครับ ถ้าพอใจถูกใจนะครับ ก็มาจับมาจองกันได้นะครับ เราจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ KP Property นะครับ และร้าน KP การยางนะครับ ใครซื้อบ้านมีแม็กมียางแถมให้แน่นอนนะครับ เบิกได้ตามใจนะครับ ชอบลายไหนนะครับ ใครที่ซื้อบ้านกับเรา ถ้าใครถูกใจนะครับ ผมมีชุดเบรกคาลิปเปอร์แบมโบพร้อมจานแท้นะครับ อาจจะลดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ซื้อบ้านอาจจะลดไปเลย 30-50% นะครับ ติดตามเรานะครับกับ KP Property วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามผมได้ใน EP ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ